มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เศรษฐาไม่ทนเตรียมเอาเรื่องชูวิทย์หลังโดนแฉ สิบหก สิงหาคมนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เศรษฐาทวีสิน กรณีนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินแปลงสุขุมวิท ห้าสิบห้า โดยโพสต์ดังกล่าวมีข้อความต่อไปนี้ค่ะตามที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินแปลงสุขุมวิท ห้าสิบห้า ที่ปัจจุบันคือโครงการคุณบายู และบริษัทแสนสิริได้ออกแถลงการแล้วนั้น ผมนายเศรษฐาทวีสินอดีตเคยบริหารแสนสิริมากว่า สามสิบ ปี บริษัทผ่านวิกฤตการณ์มาหลายครั้ง โดยที่ยังเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งจนเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์แนวหน้าของประเทศไทย เติบโตมาจนมีทรัพย์สินรวมเกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท และมีกำไรมากกว่า สี่พัน ล้านบาทในปีที่ผ่านมา ได้รับการยอมรับเชื่อถือจากทั้งลูกค้า ผู้ถือหุ้น และสังคมทั่วไป น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ระดับหนึ่งว่าบริษัทแสนสิริได้ถูกบริหารอย่างมีธรรมาภิบาล และการตรวจสอบจากทุกฝ่าย นั่นเป็นเรื่องที่ยอมรับได้และพร้อมให้ตรวจสอบ แต่การตรวจสอบจะต้องสร้างสรรค์และทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ มีข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง และไม่บิดเบือนหรือนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จ ในขณะที่ผมเป็นผู้บริหารบริษัทที่ดินแปลงสารสิน ซื้อมาตามราคาตลาดที่เหมาะสม ส่วนที่ดินแปลงทองหล่อซื้อมาในราคาตารางวาละ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ซึ่งเป็นราคาตลาดตามปกติในขณะนั้น การกระทำใดๆที่บิดเบือนไม่เป็นความจริง ฝ่ายกฎหมายจะรวบรวมข้อมูลเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง และต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมจนถึงที่สุดอย่างแน่นอน การที่ฝ่ายกฎหมายของบ้านเมืองเข้ามาตรวจสอบ เป็นเรื่องที่ถูกต้องและพึงกระทำ แต่การที่บุคคลหนึ่งปลุกปั่นตั้งสมมุติฐานขึ้นมาเองโดยมีเป้าหมายบางประการเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เศรษฐาไม่ทนเตรียมเอาเรื่องชูวิทย์หลังโดนแฉ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ